เฉลยแล้วพุทธ อภิวรรณเปิดตัวย้ายซบช่องใหม่ หลังลาออกจากทุบโต๊ะข่าว เฉลยแล้วพุทธ อภิวรรณเปิดตัวย้ายซบช่องใหม่ หลังลาออกจากทุบโต๊ะข่าว ที่ก่อนหน้านี้พุทธ อภิวรรณได้ลาออกจากช่องอมรินทร์ทีวี ซึ่งพิธีกรคู่ร่วมบุญ อย่างจิตดีก็ได้ออกมาโพสต์ถึงพี่เอกที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา จนทำให้รายการทุบโต๊ะข่าวกลายเป็นที่นิยม โดยจิตดีระบุว่า การตัดสินใจของพี่ทำให้หนูใจหาย ไม่เป็นไรค่ะ พักกายให้สบายใจนะคะ ใช้พลังมาเยอะแล้ว ชาร์จแบตชีวิตให้ตัวเอง เพราะชีวิตต้องดำเนินต่อไป และหลังจากที่จับตากันมาอย่างยาวนาน พุทธ อภิวรรณย้ายไปช่องไหน ตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคม ล่าสุดทวิตเตอร์สุรชัย เชิดโชติศักดิ์ซึ่งเป็นของเฮียฮอสุรชัย ประธานกรรมการบริหารของ RS ได้โพสต์ภาพคู่กับพุทธ อภิวรรณพร้อมทั้งระบุข้อความว่า ยินดีต้อนรับผอ.ข่าวช่อง 8 คนใหม่ คุณพุทธ อภิวรรณจะมาสร้างปรากฏการณ์ข่าวช่อง 8 ทั้งหน้าจอและออนไลน์ พบกันเร็วนี้สนุกแน่นอน #ใครๆก็ดูช่อง 8 #RS Group ขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ